มา มา มา
มาโลด
อันนี้มะเขือแบบเซอรี่โลละ9เลยนะแม่
นี่นะคะแม่ชนกำลังนะคะตำส้มให้ลูกค้า
วันนี้มาขายเอามันแม่
กำไรไม่เอาเอา
ใส่เข้าไป
กำไรไม่เอาเอามันละเอาหนูไหมคะ เอา เอาหนูไหมคะ
เอาไหม
เอาค่ะ
นี่ต้องเอาท่านี้หรือเปล่า ยกปลาร้าหน่อยยกปลาร้าหน่อย
เดี๋ยวเอาหนูไหมคะเอาไหมเออ
เอาไก่ไหมคะ
ได้เลยค่ะไอ้แม่
ก็อร่อยนะคะไก่ค่ะ
ไก่ก็
ไก่ไม้ใหญ่ๆนะคะ
เลยนะคะ น้ำตาลเชื่อมนิดเดียวพออย่ากินเยอะมันเปลือง น้ำตาล
โยน
You can photo me อะไร one two three
ไอ้ประเทศน้ำไหล
เค็มไม่เค็มแม่เดี๋ยวหนูให้ชิม ไม่เค็มไม่เค็ม
อร่อยกับพวกนี้แหละ
อร่อยกับพวกนี่แหละแม่
ไม่ ขวดนึงตำทีเดียวพอ
โอเค
ไก่ได้แล้วนะเจ๊
เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา
ไปวนดิวนวนวนไหมเนี่ย วนให้เห็นผู้คนหน่อยวนโทรศัพท์
วนอะไรแม่วนให้ผลผู้คนหน่อย
อ๋อโอเคโอเค
สับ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 
ว่ามาขูดมันมาเสียบ
กำไรไม่เอาวันเนี้ย
วันนี้ขายเอามันค่ะวันนี้ขายมาเปิดน้ำปลาร้า3 ขวด 100ค่ะเอาไม่ใช่สาม
ถ้าอร่อยอย่าลืมซื้อน้ำปลาร้านะคะ
ซื้อไปแล้วค่ะ
เอาซื้อไปแล้ว
พี่พอลล่ามาตรงนี้ พี่พอลล่ามานี่นี่
เอ้ยช้ำช้ำ
เมื่อกี้นี่นาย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 
พริกเข้าตานี่ตาบอดเลยอะใส่พริกขนาดเนี้ย
อ่ะอีแม่ชิม
แม่ชิมใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเค็มก็ตบมันเลยจ้า
ถ้าเค็มกับน้ำตาลมีค่ะแม่
ไหน
เค็มปะ
แซ่บ
เอ้ย
เผ็ดไหมแม่
อันนี้ถือ
ชิมชอบชิม
ถือแม่ถือ เดี๋ยวโยนนะเดี๋ยวหนู โยนไปนะ มา
อ๋อ หากินไม่ได้แล้วแบบเนี้ย โอ้ไม่ขี้เหนียวเลยน้ำปลาร้า3 ทัพพี
สอง
อ้าวเหรอ
ขายเอาหน้าจ้าไม่ได้ขายเอาเงินจ้าขายเอาหน้าจ้า
เอาขนมเส้นไหม
ดูหน้าแม่ค้ากับดูหน้าส้มตำ
เดี๋ยวแม่มะละกอเหลือ
ไม่ได้ไม่ได้
มันแพง มันแพง
เอาไก่เจ๊แป๊บนะจ๊ะเดี๋ยวไก่ใส่ถุงมาให้แล้ว
เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
บายเอาบายบายเอา
เอาขนมจีนไหมแม่